สวัสดีค่ะ Muay Tarot by Muay มาแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นของชาวราศีสิงห์นะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักของชาวสิงห์ในเดือนมิถุนายนปี65นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ Tarot Wonderland ก็เป็นอีกหนึ่งสำรับใน 10 กว่าสำรับที่เพิ่งซื้อมาได้มาหมาดๆเปิดซิงกันเลยค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่า ชาวสิงห์การงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Chariot ค่ะ The Lover นะคะ The Hierophant ค่ะ The Devil ค่ะ Justice ใต้สำรับเป็น เด็กถือถ้วยนะคะ ตอนนี้งานของคุณน่ะ คุณอาจจะต้องมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง การติดต่อสื่อสาร ต่างชาติต่างภาษาโลกโซเชียลออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะ มันเป็นการที่เหมือนแบบไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่นะคะ แล้วก็ <coughs> คุณรักในงานตรงนี้มากนะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณสามารถทำได้ด้วยความชาญฉลาดของคุณ วิธีเทคนิคทริคต่างๆในการทำงานหน้าที่การงาน แล้วก็การติดต่อสื่อสารด้วยเช่นกันนะคะ คุณหลงรักในงานตรงนี้มาก แล้วก็เหมือนแบบมีหน้างานหนึ่งที่ทำให้คุณเหมือนแบบจะพยายามค้นคว้าศึกษาหาความรู้มัน แล้วก็จะชนะมันตรงนี้ให้ได้ ถึงขั้นแบบว่า ติดงานอย่างบ้าคลั่งเลยนะคะ แล้วที่สำคัญน่ะ มันมีเรื่องราวที่คุณจะต้องตัดสินใจในเนื้องานท่านี้เลยนะคะ คุณอาจจะต้องเหมือนแบบเป็นคนที่ตัดสินใจ เป็นคนที่ทำ เป็นคนที่เหมือนแบบ คิดน่ะ มันก็ถึงขั้นที่แบบมันก็สมเหตุสมผลแล้วที่เหมือนแบบถึงขั้นเดวิลอะติดงานเลยให้ถ่องแท้แน่ชัดจริง มีหลักฐานแน่นอนจริง คุณจะได้ตัดสินได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ และบางเนื้องานอาจจะเป็นงานที่คุณไม่ถนัด เพิ่งเริ่มจับ เพิ่งเริ่มทำ แต่คุณทำได้นะคะ ก็เป็น เด็กถือถ้วยนะคะ ทำได้แล้วก็มีความสุขกับมัน มีความเผย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยนะคะ มาเริ่มหัวข้อต่อมา หัวข้อของการเงินนะคะ คุณสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนมิถุนายนปี65นี้นะคะ เริ่มค่ะ อัศวินถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ The Moon The Star The Tower ค่ะ และใต้สำรับเป็น The Chariot มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางเนี่ยแหละในเรื่องของการเงินนะคะ หมวยขอพูดใต้สำรับก่อน The Chariot เนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของบางท่านอาจจะต้องเหมือนแบบใช้เงินเพื่อโลกออนไลน์ บางท่านอาจจะขายของออนไลน์ก็มีด้วยนะคะ และที่สำคัญคุณเป็นอัศวินน่ะจะพยายามหาเงิน make money มาให้ได้เยอะๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลย คุณเป็นราชินีถือเหรียญ สุดท้ายแล้วว่าคุณคอยเก็บเงินแล้วก็คอยแบบ control ใช้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะคะ และก็ยังมีความที่ กังวลอยู่บ้างในเรื่องของเงินเนื้องานส่วนตัวความรักครอบครัวมีความกังวลอึมครึมอยู่นะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะ ในตัวตนของคุณแล้วว่าการเป็น The Star ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะมีออร่ามีเจิดจรัสบ้าง บางท่านเนี่ยอาจจะเหมือนแบบว่ามีลูกค้ามาติดงอมแงมมากมาย มี FC มาติดตามอะไรด้วยนะคะ ก็ มันเหมือนแบบ ได้เริ่มต้นใหม่ที่บราโวอ่ะที่แบบว่าลูกค้าแห่กันมาติดตรึมเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เน้นย้ำนะคะ ชาวต่างชาติต่างภาษาการเดินทางออนไลน์นะคะทำได้เลยค่ะ เงินมาเป็นถุงเป็นถังจ้ะ มา หัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อของความรักมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักเจ้าค่ะ เริ่มค่ะ The Wheel of Fortune ค่ะ The Hermit Strength นะคะ 10 ไม้เท้า 9 ไม้เท้า และ 5 ถ้วยกับ สิ่งที่เอื้อมไม่ถึง นะคะ โอเค มันเป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องไปพบเจอกับความรักที่ ไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยเรื่องราวเหล่านั้นได้ มันเป็นความที่คุณจะต้องนิ่งเงียบสงบความเคลื่อนไหว ในความรักครั้งนี้ และที่สำคัญคุณรู้สึกเหนื่อยที่จะต้องแบก รู้สึกเหนื่อยที่จะต้องอะไรอยู่คนเดียวในการตัดสินใจนั้นในการกระทำนั้นกับความรักครั้งนี้ บางอย่างมันก็รู้สึกเหมือนเอื้อมไปไม่ถึง ซึ่ง อาจจะมี2ถ้วยนี้รออยู่ แต่คุณจะพยายามเอื้อมไป กับ3ถ้วยข้างบนที่คุณไม่สามารถเอื้อมถึงได้ในเรื่องความรัก ของ ตรงนี้ณปัจจุบันนี้และ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณสิงห์บ้างนะคะ It could be the one คุณได้เลือกแล้วแหละว่าคนนี้น่ะ Trust ค่ะ ขอเชื่อใจกันนะคะ Getting to know each other นะคะ ก็จะมีเรื่องราวอะไรอีกมากมายที่คุณจะต้องทำความเรียนรู้ทำความเข้าใจนะคะ Very soon ค่ะ Give your relationship a chance นะคะ เร็วๆนี้แหละจะได้มีการเปลี่ยนสถานะนะคะ จนไปตลอดรอดฝั่งได้ ความรักครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณเลือกแล้วคุณต้องใช้ความเชื่อใจ และพยายามเปิดใจกว้าง บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิด แต่มันอาจจะใช่ในบางเรื่องราวที่เขาหรือเธอจะกระทำให้คุณเห็นว่าความรักครั้งนี้โอเคนะ ฉันเลือกคุณแล้วประมาณนี้นะคะ คุณสิงห์ very soon เร็วๆนี้แหละ คุณจะได้มีการเหมือนแบบ grand opening กับความรักครั้งนี้นะคะ บางคู่อาจจะแต่งงานกันอาจจะ สร้างเรือนหอมาอยู่ด้วยกัน หรือบางคู่อาจจะเหมือนแบบคุยกันเปิดตัวเป็นแฟนกันให้ ชาวโลกของคุณทั้งคู่ได้รับรู้อย่างนั้นเองประมาณนั้น ความรักครั้งนี้ไปได้นะคะ ไปได้ตลอดรอดฝั่งเลย มาดูกันดีกว่าว่า <laughs> คอแห้ง <laughs> คอมันแห้งนะคะมาดูกันดีกว่าว่าคำตอบของนางฟ้านะ จะให้คำตอบอะไรกับคุณสิงห์บ้างนะคะ ในเรื่องของความรัก เกือบเต้นละเกือบเต้นละอีกนิดนึงถ้าร้องแบบ นะ พี่จ๊ะพี่จ๊ะคอแห้ง ไม่ใช่ พูดมากก็ต้องหิวน้ำสิ เริ่มค่ะ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนกับอะไร Are you ready? คุณพร้อมแล้วหรือยัง Don't stop ค่ะ Success No need to worry ค่ะ ได้สำรับเป็น Improve Health มา เดี๋ยวก่อนตั้งตัวตั้งสติให้พร้อมนะ แล้วก็เขาบอกว่าคุณพร้อมแล้วหรือยัง อย่าหยุดนะในความรักครั้งนี้เดินหน้าต่อไปเลย เพราะว่า ความสำเร็จรอคุณอยู่ ความ success รอคุณอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยความรักเรื่องนี้ ว่าฉันจะเชื่อใจเขาได้ไหม เชื่อใจได้ค่ะ เพราะเขาเป็นคู่คุณเชื่อใจได้ แล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลเครียดมาก เก็บตัวนิ่งเงียบเป็นฤาษี อมทุกข์เป็นอะไรที่อมบ๊วยหน้าเบี้ยวอยู่คนเดียว เขาบอกว่าให้คุณน่ะ ดูแลสุขภาพ สุขภาพนี่หมายถึงร่างกายด้วย จิตใจด้วย ความคิดตัวเองด้วยนะคะ มันจะได้ร่าเริงเหมือนหมวยเนี่ยค่ะ มันก็จะออกมาทางสีหน้าท่าทาง แล้วก็แววตาแห่งความสุขนะคะ คนรักเราก็จะได้มุมบวกๆ เสพติดความสุขจากเราไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลกับคุณสิงห์บ้างนะคะ จูปิเตอร์ค่ะ ราศีธนู สกอร์ปิโอ พิจิกค่ะ และราศีมีน มีนธาตุน้ำมาเด่นนะธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุไฟนะคะ ก็หมวยดูเป็นแบบ general reading นะคะ ดูแบบโดยรวมทั่วไป อาจจะตรง นะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวสิงห์บางท่านนะคะ แต่ก็ ถ้าใครอยากดูเป็นการแม่นยำเจาะลึกที่แม่นจริงๆนะคะ ทักไลน์ ID หมวยมาได้นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube อย่าดูเพียงอย่างเดียวเนาะ ไม่ดีไม่ดี มากดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาไลค์มาแชร์ มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะคะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะคะว่าหมวยมาแล้วค่ะ มูเต Tarot by หมวยมาแล้วนะคะ ช่อง YouTube ของหมวยเองนะคะ สุดท้ายนี้ ขอฝากชาวราศีสิงห์นะ อย่าคิดมาก เริ่มจะเลิกจำศีล เลิกนิ่งเงียบ สันโดษอารมณ์อยู่คนเดียว ไม่เอาไม่เอาออกมาใช้ชีวิต กับคนรัก ใช้เวลาความสุขที่มันมีค่านั้นนะคะ ที่อยู่ด้วยกันนะคะ ก็เสพความสุขให้มันมากๆนะคะ เพราะว่าคุณเป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะ นำพาความสุขอยู่แล้วนะ ไม่อมทุกข์นานนะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย